วันนี้ก็ขอขอบคุณพลายวันชัยจากช่องช่อง YouTube นะคะ ที่มา ไลฟ์สดผลไม้ให้กับคุณนายยายคำวงนะคะ แล้วก็คุณนายยายสีไพรนะคะ ขอขอบพระคุณช่องใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่มาช่วยเหลือ ผลไม้ในไลฟ์สดวันนี้นะคะ ขอบคุณที่มาไลฟ์ช่วยยายๆสองสาวนางงามจักรยานทางพัทยานะคะ แม่ควานขอบพระคุณในน้ำใจมากๆเลยนะคะ วันนี้ผลไม้ของยายๆสองสาวของเราก็ได้หมดเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพลายวันชัยมากๆเลยนะคะ ที่มาช่วยเหลือเรานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ อร่อยไหมยาย สับปะรดผลไม้เต็มเลย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณพลายวันชัยนะคะ ขอบคุณที่มาช่วยไลฟ์ผลไม้ให้กับยายๆสองสาวนะคะ ขอบคุณในน้ำใจชาวช้างด้วยกันนะคะ ที่เมตตาช่วยเหลือเรานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะคะ ที่ช่วยเหลือมานะคะ แม่ขวานก็ขอให้คุณแม่นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดประการใดก็ ขอให้ได้ดั่งใจที่คิดที่ปรารถนา ขอบคุณในน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะ ขอบพระคุณที่ร่วมแบ่งปันช่วยเหลือพังคำวงพังสีไพร ในไลฟ์วันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพลายวันชัยด้วยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้กับ ยายๆสองสาวนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ แม่ควานก็ขอยุติเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ